เอ่ออย่างที่ผมแจ้งในหลายๆรายนะฮะเสื้อผ้าร้านเราเนี่ยจะต้องเน้นสบายเรื่องรอบอกเป็นหลักนะฮะ
อ้อจะเน้นเลยนะอ้อจะย้ำเลยนะคะว่าใส่แบบสบายๆ
ฉะนั้นไม่ต้องไป fitting เรื่องว่าโอ้ต้องเป๊ะเรื่องรอบอกไม่จำเป็นนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณจันหอมราคาห้าร้อยห้าสิบค่ะอย่างที่อ้อบอกว่างานร้านอ้อเนี่ยราคาน่ารักมากไม่ใช่ว่าใส่แค่อยู่บ้านนะคะใส่ออกนอกบ้านได้นะคะเปลี่ยนแค่รองเท้าจากรองเท้าแตะเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าคัชชูใส่ออกนอกบ้านได้เลยนะคะ อ่านะคะพี่ปานัดดาจ๋าสีที่สองสีนี้ก็สวยนะคะสีนี้ก็สวยสีนี้ก็ใส่ผ่องนะคะสีที่สองนะคะเป็นคอจีนสีที่สองนะคะ คุณจันหอมคะตอนนี้อ้อรีวิวอยู่ที่ชุดกระโปรงนะคะชุดกระโปรงคอจีนหรือว่าคอตั้งนะคะมีกระเป๋าปาดด้านหน้าสองข้างขอคนที่มีรูปร่างนิดนึงนะคะเพราะรองรับน้ำหนักได้ถึงแบบเก้าสิบโลเลยเก้าสิบโลเลยประมาณนั้นนะคะวงแขนในแบบนี้ตามไซส์เลยนะคะใส่สบายมากสีที่สองนะคะพี่ปนัดดาสีที่สองนะ แล้วก็สีที่สามออกสีชมพูชมพูนะคะสีที่สามนะคะแล้วที่สำคัญรุ่นนี้ยาวได้ใจมากยาวได้ใจเลยนะคะคือใส่ออกมาแล้วคือใส่ไปเที่ยวแล้วดูดีมากเลยนะคะสีที่สามออกสีชมพูนะคะเป็นสีชมพูสไลด์สีมีสีเหลืองเข้ามาด้วยนะคะสีที่สามมันมีชมพูกับเหลืองปนๆกันเข้ามานะคะ
คือสีนี้จะออกหวานๆนะฮะจะออกหวานๆ
เป็นหวานๆหน่อยแล้วก็แอบสดใสสดใสนิดนึงแล้วก็ตัวนี้ค่ะชมพูเลยชมพูและเป็นชมพูลายก้นหอยนะคะเป็นชมพูลายก้นหอยแบบนี้สีนี้ก็สวยอ้อขอบอกสีนี้ก็สวยนะสำหรับใครที่ชอบแบบหวานๆนะคะอ้อขอแนะนำเลยชมพูเห็นไหมคะดูลายมัน ไม่มีนะคะภาพพิมพ์จะไม่มีลายแบบนี้อันนี้คืองานเขียนมือหมดเลยนะคะเป็นงานเขียนมือหมดเลยนะคะเอกลักษณ์ของร้านเราก็คือร้อยตัวร้อยลายนะคะร้อยตัวร้อยลายเนาะนะคะรอบอกห้าสิบสี่นิ้วนะจ๊ะใส่ได้ทุกไซส์นะคะขอไม่เกินเก้าสิบกิโลนะคะไม่เกินเก้าสิบกิโลนะคะมีกระเป๋าปะด้านหน้าสองข้างนะคะมีกระเป๋าปะด้านหน้าสองข้างแม่ค้าหนัก อ่าแม่ค้าโทษค่ะแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะความยาวจะอยู่ประมาณนี้พี่ๆลองเทียบกันนะพี่ๆลองเทียบกันดูนะคะอ่าโอเคนะคะประมาณนี้เนาะสีชมพูนะคะแล้วก็ สีฟ้าค่ะเป็นสีฟ้าสีฟ้าแล้วก็มีสีขาวตัดกันนะคะสีฟ้านะคะเป็นฟ้าแบบนี้นะคะเป็นฟ้าแบบนี้นะคะคือแบบที่อ้อใส่เมื่อกี้คือไซส์แบบที่อ้อใส่เมื่อกี้คือสีเขียวเนาะคือฟ้านะคะเป็นฟ้าแล้วก็มีสีขาวตัดด้วยนะคะเป็นฟ้ามีสีขาวตัดแบบนี้ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะทั้งหมดก็คือคอจีนหรือว่าคอตั้งนะคะกระดุมปั๊มเป็นสีเดียวเป็นชิ้นเดียวกับตัวเสื้อนะคะเป็นชุดเดรสนะคะเป็นชุดเดรสใส่อยู่บ้านหรือว่าใส่ออกไปเที่ยวได้นะคะใส่ออกไปเที่ยวได้นะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมด
ซี เอฟ ลายก้นหอยค่ะ
โอเค อ้อว่าแล้วเชียวอ้อเชียร์ตัวนี้ออกแบบว่า
อย่างเรื่องราคานะฮะที่ผมขายในไลฟ์เนี่ยนะฮะก็พยายามขายให้ตามราคาคุณภาพของนะฮะ ถ้าพี่ๆได้เคยใช้เนี่ยก็จะสัมผัสได้ว่า คือผมกล้าพูดได้ว่าเนื้อผ้านี้หาที่ไหนก็ไม่มีนะครับ คือค่อนข้างเนื้อละเอียดแล้วก็นุ่มเนียนนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ พี่ปนัดดานะคะ
เพราะว่าผมทำออกมาให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองไทยนะฮะ
พี่ปนัดดา
ถามว่าแพงไหมผมกล้าพูดเลยว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดนะฮะทานข้าวมื้อนึงยังแพงกว่าของร้านผมนะฮะ อันนี้ใส่ได้เป็นหลายปีเลยนะฮะ ถ้าเราซักเนี่ยเราไม่ต้องไปตากแดดแรงๆนะฮะ ตากในที่ร่มแป๊บเดียวก็แห้งนะฮะ
อืม
เนื้อผ้าไม่เหม็นด้วย
อ้อจะ ค่ะอ้อจะบอกอ้อจะแนะนำอ้อจะแนะอ้อจะแนะนำลูกค้าว่าด้วยความที่งานเรามันเป็นงานมือนะคะ มันไม่ได้เป็นงานแบบว่าเครื่องจักรผสมสีล้างกันม้วนเป็นมาไม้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 แบบนี้แล้วมาตัดแบบนี้ไม่ใช่ งานของอ้อจะเป็นชิ้น ชิ้นหนึ่งจะมีสองหลากว่าสามหลากว่า เราก็ส่งให้คนทำบาติกทำอะไรแบบเนี้ย แล้วเวลาด้วยความที่มันทำมืออะค่ะทำมือเนี่ยเวลาซักออกมาเนี่ยพี่ๆอ้อบอกเลยนะว่าสีไม่กินกัน สีไม่กินกันหมายถึงว่าสีไม่ติดกัน แต่มันจะมันมันจะเหลือจากการ เวลาเราซักเนี่ยน้ำมันจะออกมาหน่อย มันเหลือจากการอ่าแช่ผ้า มันเหลือจากการแบบเขาเรียกว่าอะไรการล้างของคนทำบาติกอ่ะมันอาจจะเหลือ เพราะด้วยความที่มันเป็นงานมืออะค่ะ มันอาจน้ำมันจะอาจจะออกมานิดหน่อยไม่ต้องตกใจ น้ำแรกนะคะ แค่น้ำแรกสองน้ำแรกไม่เกินไม่เกินสองน้ำแรก แล้วก็ถ้าใครอยากจะใช้งานของอ้อเพื่ออายุที่ยืนยาวแนะนำให้ตากในที่ร่มนะคะ เพราะมันแห้งเร็วนะคะ ไม่ต้องตากที่แดดจ้ามาก เพราะแดดตอนนี้มันแรงมาก มันทำด้วยความที่เราเนี่ยมันเป็นผ้าฝ้ายเนี่ยมันทำให้แบบว่าแสงแดดเนี่ยมันก็จะทำให้ผ้าเราอะอายุด้วยแดดปัจจุบันเนี่ยมันมันมันแรงจริงๆนะคะ ตากในที่ร่มพอละประมาณสองชั่วโมงอะแห้งแล้วก็เก็บเลยนะคะ